อ่ะสวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับช่างติ๊กนะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้ลูกค้าได้ส่งเครื่องเอ่อเย็บกระสอบมาซ่อมนะครับ อาการนะครับเนี่ย เครื่องไม่หมุนนะครับ เครื่องไม่หมุนเนี่ยครับ เครื่องไม่หมุนเห็นไหมครับ ตรวจสอบดูแล้วนะครับเปิดเสียบแล้วนะครับ ไม่หมุนจริงๆด้วย นะครับ ผมเช็คดูนะฮะมอเตอร์ทำงานนะครับมอเตอร์ทำงานนะครับ ตัวนี้มอเตอร์ทำงาน แต่ว่าตัวจักรไม่หมุน อ่า ผมก็ต้องเปิดฝานะครับ โดยการเอาตัวนี้ออกนะครับ อ่า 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 แต่ผมเช็คดูนะครับคร่าวๆว่าเป็นที่สายพานนะสายพานนะครับ มีปัญหานะครับ เดี๋ยวต้องถอดน็อตเปลี่ยนสายพานนะครับ จะหมุนแล้วนะครับ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวมาดูครับ ถอดน็อตสองตัวนะครับ ตัวนี้ อ่าสองตัวนี้นะครับสองตัวนี้ อ่า ผมถอดแล้วนะครับ ตัวนี้สองตัวนะครับ ออกมา นี่เห็นไหมครับ สายพานมีปัญหานะครับ กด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  นะครับมอเตอร์ล่างหมุนแต่ว่าตัวจักรไม่หมุนนะครับสายพานเปื่อยนะครับ ตัวนี้ เปื่อยนะครับ เปื่อยนะครับงัดออกมาได้เลยนะครับ มา สายพานนะครับ ตัวนี้ number ไม่ชัดเจนนะครับ ก็ จะบอกนะครับ จะได้เวลาไปซื้อจะไม่พลาดนะครับสายพานจากเอ่อเย็บกระสอบนี่จะมีอยู่ประมาณสองเบอร์นะครับ เบอร์ที่เสียบ่อยก็จะเป็นเบอร์นี้นะครับ อ่า หนึ่งเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ แอล นะครับ ตัวนี้ ก็ใส่เข้าไปปกตินะครับ นะครับใช้ได้เลยคราวนี้ก็ปกติแล้วนะครับ อ่า ตัวเดิมนะครับ เปื่อยนะครับ ตัวนี้ เปื่อยนะครับเห็นไหมครับ ยุ่ยนะครับ ขาดนะครับอ่ะเดี๋ยวดูไว้เป็นความรู้นะครับ เวลาเปลี่ยนสายพานจะไม่ผิดพลาดนะครับ มาเรียบร้อยนะครับ ใส่ อ่า อ่ากดกดกด นะครับหมดแล้ว อ่ะ ขอบคุณครับในการรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับจำไว้นะครับ number สายพานหนึ่งเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ แอล นะครับ อ่าสวัสดีครับ